สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ The Adventure ครับผม
ครับผมวันนี้มา Review อะไรครับ
วันนี้เราจะมา Review ตัวละคร rare กันนะครับผม
นั่นก็คือนินจานั่นเองนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ตัวผมสิครับ
อ๋อ
ตัวนี้มีชื่อว่า Forecer ครับผม หรือว่า Technician นั่นเอง
เป็นญาติอะไรกับฟอสซิลครับ
เป็นย่านห่างๆครับ
นะครับ
ไม่ใช่ครับคนละฟอร์สกันครับ
อืม
นี่เป็นใช้แรงระเบิดในการโจมตีนะครับ
ครับ
มีใครมาต้องการเยี่ยมชมผมเนี่ย ปฏิเสธเดี๋ยว ดู basic การตีนะครับ basic การตีตีหมด3ฮิตนะ นี่ครับ แล้วคู่ต่อสู้จะมึนนะครับ แล้วก็ล้มลงไป
อืม
แล้วก็มาดูที่ดีค้างครับ ตัวนี้จะมีเกจอยู่ด้านข้างอาวุธนะ100นะครับ
ครับ
ถ้ากดดีค้างเนี่ยจะเป็นการเนี่ยชาร์จ สามารถเดินได้ นี่ครับ
อืม
แล้วก็ถ้ากดปล่อยเนี่ยมันจะปล่อยเขาเรียกว่าระเบิดอากาศออกไปนะฮะ
ปล่อยลมปล่อยลม
สามารถยิงได้1ครั้งแล้วก็ดีเลย์1วิยิงได้อีกครั้งหนึ่ง ผมนับมาแล้วครับ
<laughs>
ถ้าระเบิดเนี่ยมันไปกระทบ3ครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของอะไรเงี้ย มันจะระเบิดนะ
อ่า
ทำไมยังไงดี ยังไงดีเอาคุณยืนตรงอาจารย์เคก็ได้
เนี่ย
ยืนให้ตรงๆกับอาจารย์เคครับ ผมจะยิงใส่คุณ
ไม่เอา อืม
ยืนใกล้ๆครับ ยืนใกล้ๆเลย เข้ามาเข้ามา ยากจริงๆเลยครับ เนี่ยฮะ มันจะถ้ากระทบ3ครั้งมันจะระเบิดนะ
ครับ
ครับ แล้วก็ถ้ายิงต่อเนื่องเนี่ย ยิงทีแรกเนี่ย แล้วยิงทีที่2อ่ะ ลูกของอันแรกมันจะกลับมาหาเรา เนี่ย นะฮะ เดี๋ยวผมยิงลมก่อน
อืม
นี่นะ เนี่ยครับถ้าเรายิงลูกสองลูกแรกจะกลับหาเรา เนี่ยครับ
อ๋อ
ก็มาดูการ dash attack ครับ dash attack ตัวนี้
มันเป็นการ มันเป็นการชิ่งด้วยนะครับลูกบอลเนี่ย
ใช่ครับชิงด้วย นี่ฮะ มาดูการ dash attack ครับ
อืม
dash attack ถ้ากด D สองครั้งติดต่อกันเนี่ย จะโจมตีคู่ต่อสู้ล้มลงไปนะ
ครับ
แต่ถ้ากด D ครั้งแรกแล้วเว้นระยะแล้วกด D เนี่ย เอาใหม่ครับ
อืม
เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ มีแดชได้สองครั้งโดยที่คู่ต่อสู้ไม่ล้มนะ เนี่ยครับ
คือการตีธรรมดาหรือเปล่า
ไม่ครับตีธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ทีที่สองอ่ะทีที่สองอ่ะ
ทีสองถ้าตีธรรมดาจะข้างขวาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
อ๋อ
เนี่ยฮะถ้าแดชจะเป็นแบบนี้
ครับ
ครับ มาดูการกระโดดครับกระโดดจะเป็นการกระโดดยิงบอลลงมาเนี่ย เช่นเดียวกันครับถ้าเรายิงทีที่สองทีแรกก็จะ ชิ่งหาเรา เนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีการ กระโดดนี่สามารถกระโดดค้างโดดสูงได้ด้วยนะครับแล้วก็เล็งค้างไว้ได้ นี่ครับ นี่ แล้วก็ถ้ากระโดดแล้วกด dash เนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้านะ นี่ครับ แล้วก็ไม่ผ่านคู่ต่อสู้นะพุ่ง
อืม
เนี่ยมันจะติดนะ ตรงนี้สามารถโดดสูงได้นะครับ
ส่งอะแดปเตอร์ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ
ก็มาดูที่ skill กันเลยครับ skill แรกครับ skill Q skill Q เนี่ยจะเป็นการเรียกลูกบอลออกมารอบข้าง2ลูก นี่ครับถ้าคู่ต่อสู้โดนเนี่ยมันจะกระเด็นจะลอยออกไปนี่ ทำ damage ไหมครับเนี่ย skill นี้
โอ้โห ทำครับ
ทำครับ damage ก็ทำด้วยนะ ก็มาดูที่ skill หมวกครับ skill หมวกเนี่ยจะเป็นการ นี่ครับควบคุมระเบิดอากาศนะฮะ
ครับ
สามารถควบคุมทิศทางได้นะครับกด A A ขึ้น S ลงนะฮะ ดูนะฮะ นี่ครับ เนี่ย ถ้าผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่กด D เนี่ยมันก็จะระเบิดเอง เราสามารถให้มัน
ถ้ากดนะครับ
ถ้าเรากดมันก็เราก็ให้มันระเบิด
อ๋อ
เนี่ยตัวที่นอนก็โดนนะครับ
อาจารย์เคนอนนะครับ
อ๋อ
ว้าวว้าว
ปุ่มไหน เอาผิด skill นี่ตัวที่นอนก็โดนนะครับนี่ ครับ มาดูที่ skill ชุดครับ skill ชุดเนี่ยจะเป็นการ อะไรชาร์จลูกบอลกระโดดขึ้นไปชาร์จลูกบอลนะ นี่
อ๋อ
แล้วกด D ก็ปล่อยลงมา สามารถถ้ากด skill แล้วกด A เนี่ยมันจะปาข้างล่างเราเนี่ยฮะ
กด S นะครับ
กด S ไม่มีอะไรครับเอากด A ก็ได้ครับ
อ๋อ
กด A หรือ S เนี่ยจะเป็นปาข้างล่างเรานะ แล้วมันก็สามารถใช้ตอนกระโดด ไม่ได้ครับใช้ตอนที่เราลอยฮะ นี่ครับ
หายนะครับผมมองไม่เห็นเลยนะ
นี่ครับ เคาน์เตอร์ได้นะครับ skill นี้
<laughs>
แล้วระหว่างที่ใช้ก็สามารถโดนตีได้เช่นกัน นี่ครับ ก็มาดูที่ skill อาวุธครับ skill อาวุธเนี่ยจะเป็นการ ยิงระเบิดขนาดใหญ่นะ ออกไปนะ นี่ครับแล้วมันก็จะแตกออกเป็น4แฉกครับ
ครับผม
นี่ครับ สามารถกระโดดใช้ได้นะครับ นี่ครับ เราก็สามารถกดตีนะฮะเพื่อให้มันแตกเลย
แต่ก่อน
นี่ฮะสามารถแตกข้างหน้าได้
ครับผม
นี่ฮะ ตัวที่นอนก็โดนนะครับ นี่ฮะ นี่ครับตัวที่นอนก็โดนนะครับ
อืม
เป็นตัวแรนะครับคือการผสมเกียร์แรมาผสมกันนะกลายเป็นตัวแรออกมา
ครับผม
ก็ ขอจบการ Review ตัวแรพวกนี้ครับพบกันกับการ Review ตัวแรครั้งต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ